สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีขาวที่จะทำให้หน้าที่การงานเรามีความมั่นคงแล้วยังเหมาะกับการเริ่มต้นงานตัวใหม่ด้วยนะคะรวมถึงการใช้ปกครองบริวารส่วนสีแดงสีเขียวอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลค่ะจะเสริมในเรื่องของการเงินให้คล่องไม้คล่องมือนะคะแล้วถ้าเกิดมีการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ถือว่าสามสีนี้จะทำให้คุณได้เปรียบในเรื่องของการต่อรองด้วยเช่นกันเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นทับทิมหรืออาจจะใช้พลอยสีแดงก็ได้แล้วก็เครื่องประดับสีทองนะคะแล้วก็ไข่มุกที่จะทำให้ ดึงดูดสิ่งของความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาหาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณจะเสริมให้หน้าที่การงานเรามีความมั่นคงพญานาคค่ะจะทำให้การเงินเราสะพัดและก็มีโชคลาภนะคะส่วนใครต้องการให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะให้บูชาพระศรีวลีค่ะ คนที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ยค่ะหรือเกิดในวันนี้ก็ตามนะคะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดค่ะให้ใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะคะแล้วก็ทำบุญด้วยการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะอันนี้จะได้อานิสงส์ให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้าในชีวิตแล้วก็พรั่งพร้อมในเรื่องของการเงินการทองแล้วอาหารนะคะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีก็ขอให้มีเนื้อปลานะคะเป็นส่วนประกอบของอาหารนั้นอันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีชีวิตที่ราบรื่นมาดูกันค่ะว่าเมื่อวานเนี้ยตัวเลขที่เราวางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ สี่สองสี่ แล้วก็ ห้าหก รอบนี้ตัวเน้นเลขสองค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวคือเลขห้าก็เข้ามาในหลักสิบล่างด้วยเช่นกันชุดวินค่ะเข้ามาในสองตัวบนคือเลขสองแล้วก็เลขสี่แล้วก็ชุดจับคู่นะคะมีหกห้าค่ะอันนี้เป็นตัวกลับของสองตัวล่างส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ เก้าหกห้า แล้วก็ แปดหนึ่ง รอบนี้ตัวเน้นเลขเก้ามาหลักร้อยบนนะคะแต่ว่าในชุดวินค่ะก็ยังเข้าสองตัวล่างด้วยเช่นกันก็คือมีทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขแปด ในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ สองศูนย์สี่ แล้วก็ สองเก้า รอบนี้นะคะตัวเลขที่วางไว้ให้เนี่ยหลุดไปนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะชุดวินที่เลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่เลขแปดเลขห้าในที่เลขสองกับเลขเจ็ดสำหรับชุดจับคู่ค่ะ สองศูนย์ สองสาม สองหก สองหนึ่ง ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ มาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเจ็ดเลขหกเลขเก้าเลขสองเลขสามเลขสี่เน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขหกนะคะสำหรับชุดจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก แล้วก็แปดหก ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขเก้าเลขห้าเลขสามเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่เน้นไปที่เลขเก้ากับเลขห้าสำหรับชุดจับคู่นะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า สองห้า หกห้า แล้วก็เจ็ดห้านะคะอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่สิบหกกันยายนเลยค่ะอาจารย์รักขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่า วันนี้ฟังรายการเลขเด่นประจำวันเสร็จแล้วนะคะให้กดไปดูอีกรายการหนึ่งของอาจารย์รักก็คือรายการรักเลขเด็ดค่ะดูให้จบนะคะให้ถึง ตอนจบเลยนะคะเพราะว่าก็ในตอนจบเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการวางตัวเลขทักษะนะคะซึ่งทุกท่านสามารถนำตัวเลขทั้งหกตัวเนี่ยมาจับคู่เวียนกันในเรื่องของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนั่นเองนะคะเอาละค่ะท้ายรายการอาจารย์รักก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็รับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง ซี วี ดอท มี ค่ะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ